มีน้อง เอฟ ซี บอกให้รีวิวเสียงท่อหน่อยครับ จัดไปตามคำขอ support เวฟคันนี้หน่อยได้ไหมฮะ แต่งเสร็จแล้วทั้งสองคัน ล่าสุดเพิ่งเอาน้องเขียวโลตัสไปทำการ retrofit เครื่องยนต์มาใหม่ดูสิครับใหม่กิ๊กคันนี้ก็ step เดิมๆลองฟังเสียงท่อผ่าหมกราคาหกร้อยดู ก็ประมาณนี้เสียงนุ่มเงียบกำลังดีขี่ไปไหนไม่รบกวนใคร แต่ไอ้บังลมทรงลุงคันนี้สิครับเสียงดังหูดับตับไหมเอาจริงๆคันนี้ทำมาจอดเก็บไม่ค่อยได้ขี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาที่สงบสงบห่างไกลจากผู้คนสตาร์ทให้ฟังนะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างจะดังเดี๋ยวข้างบ้านดาใครยังไม่มีรีบไปตามหาราคาขึ้นยิ่งกว่าทองก็เวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนี่แหละครับแต่ว่างานเข้าแล้วครับทุกคนจอดเก็บไว้นานไม่ค่อยได้ขี่แหวนร่วงมาจากไหนไม่รู้ขยันพังจริงๆไอ้รถแรงคันเนี้ยดูจากองศาผมว่าน่าจะร่วงมาจากในเครื่องนะต้องส่องเข้าไปดูนะหรือใครที่มีความรู้ก็ช่วยบอกผมทีครับว่าคือแหวนจากชิ้นส่วนไหนจะได้หาใส่ได้ถูกก้มดูใต้ท้องเครื่องไม่น่าใช่ต้องหาดูข้างบนน็อตตรงนี้หรือเปล่านะหรือว่าแหวนของกันสะบัดอืมผมว่าไม่น่าใช่นะการสะบัดไม่น่าจะมีแหวนหน้าตาแบบนี้เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆจะไปไหนทีก็มีปัญหาตลอดสรุปแล้วมันแหวนจากตรงไหนวะเนี่ยหรือว่าเป็นแหวนของเบรกหน้าหรือเปล่าครับเออผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะต้องลองเช็คดูให้ละเอียดแหวนรองโช้คหลังก็ไม่น่าใช่รูมันเล็กไปโช้คใหม่มือหนึ่งราคา สองหมื่น กว่าบาทขนาดนี้ผมว่าไม่น่าหลุดง่ายๆคงไม่ใช่ตรงนี้หรอกเดี๋ยวหาดูตรงอื่นต่อ
แหวนอะไรวะ สวยแล้วขี่ไปล้อหลุดอีก
ใจเย็นนะครับทุกคนขอเช็คแป๊บลองมาดูอีกฝั่งแหวนคลัตช์ก็ไม่น่าใช่นะคลัตช์มือซะด้วยลองส่องเข้าไปดูในโครงก็ไม่น่าใช่นะเพราะยังใหม่อยู่มันมาจากตรงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวงกุญแจคืออะไรเนี่ยเวทเวทป้าอะไรวะหรือว่าตรงนี้หรือเปล่านะประกับคันเร่งโคเคนเนี่ยเหมือนน็อตมันปิดไม่สนิทนั่นแต่คงไม่น่าใช่นะครับแย่แล้วต้องมาไล่ดูระบบเบรกอีกนะเดี๋ยวขี่ไปเบรกไม่อยู่นี่อันตรายงานเข้าอีกนะครับแต่จากที่มองด้วยตาเปล่าก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วคงไม่ใช่ด้วยนั่นไงครับผมว่าแล้วจอดไว้นานเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะรถนั่นนั่นด้วงหรือเปล่านะอุ้ยด้วงเข้มซะด้วยอ้าวไม่ใช่นี่ว่ะเขาเรียกเบรกแบมโบ้ด้วงเฉยๆนะ
ร่วงมันจากตรงไหนวะเนี่ย
หรือว่าจะอยู่ในใต้เบาะเพราะล่าสุดผมมีของเล่นมาใหม่เข็มขัดแปลงร่างพระเอกใหญ่ไหมไทยไปไหนก็ติดตัวไปด้วยนะครับเผื่อได้ช่วยเหลือผู้คนเราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เข็มขัดตัวนี้พี่ๆหลายคนบอกว่าแพงแต่สำหรับผมนะได้สนับสนุนศิลปินที่ชอบราคานี้คุ้มค่าครับนี่มันของ
เข็ม เข็ม
rare limited edition สุดเก็บไว้นานๆน่าจะมี สี่ห้า แสนอ้าวลืมเรื่องแหวนไปเลยช่างมันนะครับไม่สำคัญแล้วไปฟังเสียงรถดีกว่ามาถึงสถานที่ห่างไกลผู้คนมาลองฟังเสียงเครื่องหกเจ็ดชักแปดกันดูครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมทรงลุงหรือทรงตลอนะครับอันนี้เป็นสายหมกนะลูกหกเจ็ดชักแปดนะครับ เสียงก็ลั่นๆแบบนี้เลยนะครับปกติแล้วก็จะไม่ได้ขี่ไปไหนนะครับจอดเก็บดูนะครับเบาะจะไม่แกะเลยนะ เหมือนใหม่นะครับกลัวมันเก่าอยากให้รีวิวตรงไหนอีกบอกมาได้เลยขอบคุณครับ